ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาบันทึกรายการค้าระบบเช็ค CQ นะคะนำฝากเช็ค Pay In เราจะมาดูกรณีวันที่ 15 มกราคมนะคะ ก็คือนำฝากเช็คเลขที่ 4481234 ธนาคารกรุงไทย สาขาพระราม 4 ที่ได้รับจากบริษัท CDF จำกัดนะคะ ฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์ของบริษัทนะคะ เลขที่บัญชี 081-2-79910-9 นะคะ เราจะไปที่โปรแกรมนะคะ เราจะเข้าที่ระบบเช็คและเงินฝากธนาคาร แล้วเราก็จะไปคลิกที่ Workflow จากนั้นนะคะ เราจะไปคลิกที่ใบนำฝาก Pay In นะคะ จะเห็นได้ว่าเลขที่รหัสของสมุดเงินฝากธนาคารนะคะ ก็คือ 001 เป็นกระแสรายวันนะคะ ซึ่งไม่ใช่ที่เราต้องการ เราจะทำการลบออกนะคะ แล้วกด Enter เพื่อทำการเปลี่ยน จะเห็นได้ว่าโปรแกรมนะคะ จะทำการแสดงสมุดเงินฝากธนาคารทั้งหมดของเราขึ้นมานะคะ เราจะทำการเลือก 002 นะคะ ซึ่งมีเลขที่บัญชีตรงกับที่โจทย์ระบุนะคะ คลิกเลือกค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะกดโอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าไม่มีรายการ Pay In เลยนะคะ เราจะกด F3 นะคะ เพิ่ม จากนั้นเราจะไปที่วันที่นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 15 เดือน 1 ตามโจทย์ 5 เดือน 1 ตรงเลขที่นะคะ เราจะปล่อยไว้ให้โปรแกรมรันให้อัตโนมัตินะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูรายการเช็คนะคะ จะไปดูตรงที่เช็คเลขที่นะคะ เราจะใส่จุดแล้วกด Enter จะเห็นได้ว่าโปรแกรมนะคะ จะแสดงเช็คที่ไม่ได้นำฝากนะคะ ทั้งหมดขึ้นมา ซึ่งมีอยู่ 2 ฉบับ เราจะเลือกฉบับที่ 4481234 นะคะ ตามโจทย์ เราจะคลิกเลือกนะคะ จะเห็นได้ว่าจากโจทย์นะคะ เป็นเช็คต่างสาขา เราจะใส่ค่าธรรมเนียมนะคะ ก็คือ 30 บาท แล้วกด Enter จากนั้นนะคะ เราจะทำการกด F10 เพื่อเป็นการบันทึก โปรแกรมนะคะ จะทำการแสดงการบันทึกบัญชีให้เรานะคะ ตามหน้าจอนะคะ ก็คือเป็นเดบิตนะคะ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ รหัส 101202 นะคะ 25,000 บาท เครดิต เช็ครับรอนำฝากนะคะ รหัส 101302 นะคะ 25,000 บาท แล้วก็จะเดบิต ค่าธรรมเนียมธนาคารนะคะ รหัส 511009 นะคะ 30 บาท แล้วก็จะเครดิตเงินฝากออมทรัพย์นะคะ รหัส 101202 30 บาทนะคะ เราจะกด F10 เพื่อเป็นการบันทึกค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะกด Escape ออกนะคะ เพื่อยกเลิกออก แล้วเราจะกด Yes ค่ะ จากนั้นนะคะ หน้าจอจะกลับมาที่หน้ารายการ Pay in นะคะ ซึ่งจะมีรายการคือรายการเดียวที่เราทำการคีย์ข้อมูลเมื่อกี้นะคะ ถ้าสมมุติเรามีรายการถัดไป เราจะกด F3 เพิ่ม แต่สำหรับตอนนี้ เราไม่เพิ่มอะไรแล้วนะคะ เราจะทำการคลิก Escape ออกค่ะ กด Cancel ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นการบันทึกค่ะ